สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชค ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับสิพาเอฟ
บ่ดัง
ซี ตามหาแนวทางตัวเลขครับ
เบียดเบียดนะคือปูลงหนูคือปูมีจิตจับใจนี่
ของปูห้าเก้า
เดียวกัน
งวดที่แล้วของปูส้นหนูเนี่ย
สี่ครับ แนวทางตัวเลข
เหล็กเหล็กติดบนนะของหนูมันตกตามปูงวดที่แล้วนะ
ครับ หลังจาก คลิปที่ผ่านมาครับเอาล่างฝากตอน เอฟ ซี ไปแล้วครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาสิพา เอฟ ซี มาเอาชุดบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ หลังจากเฮา
หา
เอาชุดล่างไปแล้วครับมื้อนี้
อืม
ครับสิพา เอฟ ซี มาเอา
คนก็ดับ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับแนวทางตัวเลขของปู
ปล่อยแล้ว
ดับหาตัวเดียวบนหัวสิ
ห้าเก้าสี่นะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ
เดี๋ยว
ถือว่ามาบนล่างเลยนะครับ แต่ว่าให้ล่างออกบนให้บนไปล่างแค่นั้นนะครับ
เอาสิให้
แนวทางตัวเลขของปูห้าเก้าสี่กนาติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับ
เรียกวิ่ง วิ่งลงก่อนสองหนึ่ง
วิ่งซองกันหนึ่ง
อืม
เอฟ ซี ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ
สูตรนี้เขาอยู่บ่งวดที่แล้ว
เข้าแล้วเนาะ
หาคลิปฝากพี่ตอนน้อง
สองโต
อืมสอง
อาครับมือนี้สิพาเอฟ
งวดที่แล้วเนี่ย
ซีไปเอา
ไปแล้ว
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปกราบนมัสการปูหาเก้าซีพร้อมๆกันเลยครับ
นี่
การนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการครับ
เอาพี่น้องเบิ่งตำรานะคะเนาะ
ปูมือนี่พา เอฟ ซี มาเอาบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับปู
อืมบน
บนอย่างเดียว พี่น้อง อัน
บน
ตำราปูกับศิลาทำทายเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามันตัวหน่อยนะคะเนาะ อ่ะว่าเป็นหยังนะคะเดี๋ยวแอดสิเขียนตัวยังไงให้เบิ่งว่าปูเพิ่นเปิด
ท่าน ท่านได้ลงโต
กำลัง งวดเพิ่นสิให้ชุดเต็มก้อนว่าซั่นพี่น้อง
วิ่งไปก่อนนั่นหนึ่งกับสอง
เอาวิ่งก้อนบ่ค่ะ
วิ่งหนึ่งหนึ่งกับสอง
อ๋อบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างเด้อพี่น้องเด้อ
บน บนเกี่ยว
โอ้ชุดเล็กล่างเขาเอาไปแล้วนะคะ อันนี้เพิ่น
วิ่ง เน้นหนึ่งรถ
หนึ่งกับสอง
บน วงกลมไปรถนี่ จังได้ก็มา
อืม โอ้ย้
โอ จะได้กันมาก
ปานนั้นบ่ค่ะปู่
มั่นใจไปนั่นแหละ
โอ้ย
มั่นใจปานนั้นนะฮะปูว่า
เพราะว่ามันบ่ใครผิดจักเที่ยนะ
สิคอเฮ็ดหยัง
คือเพราะ
โอ้
ให้เลยหนึ่ง
บ่กล้ากล้ามานำบ่ วิ่งบนนะคะเนาะ
วิ่งบนเลย
ฟันหนึ่งเลยบ่ค่ะ
ฟันหนึ่งหนึ่งกับสองน่ะแต่ฟันหนึ่ง
แต่ฟันหนึ่ง
หนึ่งนี่มักมักส่วนตัวปูหรือมาตามสูตรเลย
หนึ่งกับสอง
มาตามสูตร
โอ้คือหนึ่งนี่มาแห้ง
มาตามสูตร ชุดเต็มค่ะปูเอาชุดเต็มบน
เต็มบน
ปูหาให้กัน
หาหนึ่งหาสองหาสามหาเจ็ด หาแปดหาเก้า
ฮะ
บ่เข้าตีเลขวิ่ง นี่ ชุดเต็มตัวนี้ นี่
ชุดเต็ม
เออ
ชุดเต็มบนอย่างเดียว
ชุดเต็มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะบากเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ
มีจักคู่นะปู
อืม
อะละบ่เอามันบ่ค่ะเนี่ยอ๋อเอานี่บ่
อืม เอาอืมเอาที่ที่แปดอัน
อ๋อติดหนึ่งก็ติดสอง
สอง
ที่หนึ่งกับสองนี่
ค่ะ
เออเพิ่มมา นี่ละ
สองสี่หกแปดมีแปดคู่นี่บ่ปู
หนึ่งแปด
อืม
หนึ่งศูนย์
หนึ่งสี่
ครับ
หนึ่ง
หาหนึ่งหาสอง
หนึ่งสี่
อืม
หาหนึ่ง หาสอง
อืมเท่านั้นละ
เบิดแล้วบ่ค่ะ
ชุดเต็มจังได๋มันหลายหน่อยมันหน่อย
อืม
สองสี่เด้ตัวหนึ่ง
แต่ปู
สองสี่สองศูนย์สองแปด
สองศูนย์สองสี่
เออ
มันออกแล้วได้ช่วงนี้ก็เลยบ่อยากอันจะเว้านำ
สอง
อืม
มัน
สี่
ออกแล้วออกอีก
ออกเลย
สองแปด
คือเก่าล่ะปู
อืม
สองศูนย์สองแปดเอ้าคือมีอัน
สองสี่หก
อืม
คือมีแปดคู่
แปด แปดคู่
หนูเขียน
น้อย
มันมีเท่านี้เด้
ถูกบ่นี่หนึ่งศูนย์บ่ตัวหนึ่งเอาอยู่บ่
ต้น
เอาตัวสูตรมาตามสูตรเนาะ
หนึ่งศูนย์
เอาโลด
เอานี่เดี๋ยวเขียนแล้วหนึ่งศูนย์
ข้าวมันออก
อืม มีศูนย์อยู่แล้ว
ขาดตัวใด โอ้แม่นแล้วปู่เขียนหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองเที่ย
ติ
อืม
โอ้หนูก็ว่าอยู่ของปู่คือเบิ่งมีแปดของหนูคือสิเบิ่งมีเจ็ดอัน
อืม
บ่จักแล้ว
อืมเนี่ย
ผู้หนึ่งเบิ่งมีเก้าผู้หนึ่งคือเบิ่งมีแปดหนึ่งสี่หนึ่งสี่สอง
อืม
มันก็เฮ็ดอั่น
เที่ย
อืมเอา
ฟ้าวๆเนาะมันก็เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปเลย
โอ้พี่น้องปู่เพิ่นเฮ็ดฟ้าวนะคะ
อืม
เฮ็ดฟ้าว
เพราะว่า ช่วงบ่หนึ่งปู่เพิ่นก็ไปไปเรียนแล้วก็ไปสอบพี่น้องอันนี้ปู่สอบแล้วแล้วนี่ค่ะจะว่าได้หัวแต่ได้มาเพราะว่ามื้อนี้ก็หลายมื้อแล้วพี่น้อง
ปูยากน้ำสอบ มามาหลายรอบแล้วว่าพอปู
เพราะว่าปู่ติดสอบนะคะไปเรียนช่วงหนึ่งปู่ไปเรียนแล้วก็ไปสอบปู่ก็ยากเนาะพี่น้องแนวทางเขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าก็มาช้าแต่ว่าก็ดีกว่าบ่มานะคะ
นี่นี่ครบล่าง
อืม
ใช่ค่ะ
ครบบนมันนี่
<coughs> ใช่
โอ้ครบบน
เริ่มผมเข้าแล้วมันเข้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาครบเดี๋ยวเอาครบบนให้นำพี่น้อง
ทุกทุกวันก็เข้านี่นี่นี่
ครบบนแม่นบ่ค่ะ
นี่นี่นี่หนึ่งสามสี่ห้าแปดแต่บ่มีสองบัดนี้
อืม
อ๋อ
อืมแต่
แสดงว่าปู่เลยมักหนึ่งพี่น้องครบบนปู่เขาทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านท่าน แต่ว่ามันมันบ่ได้ทันเบิ่งตัวนี้มัน
ค่ะเอา
ทันได้คาดใส่กันนะแต่มันเฮ็ดไว้ซื่อเฮ็ดไปเดี๋ยวเริ่มเห็น
หนึ่งสามสี่ห้าแปด
ครบบนเอาพี่น้องเดี๋ยวเอาครบบนพี่น้องเอาไปจับเองได้นะคะ
ตัวนี้ อืม อืม
ห้าตัวบ่หลายตัวที่พี่น้อง
อืม ห้าตัวนี้ห้าตัวนี้
ห้าตัวมาสองตัวแม่นบ่ค่ะ
มาสองตัวนี่บ่ได้ก็เข้า
ห้าตัวมาสองตัวแน่นอนที่ปู
อืมมามาได้งวดใดก็เข้าอยู่เดะ
ค่ะ
แม่นแม่นครับ
อืมงวดใดก็เข้าหนึ่งสามสี่ห้าแปดนี่อืม
อืม
จังไปตัดเอานั่น
อืม
ครบ
ล่ะ
มาครบ
บน
ครบบน
บน
เอาครับเตรียมแคปหน้า
มันสิได้
จับใส่จับใส่
จอครับ
มาครบบนห้า
กันเองก็ได้
อืม
ตัว
พี่น้อง
จับเอาโลดนั่นล่ะ
มาสองตัวแน่นอน
เอาครับนี่ครับทางแอดเฮาเขียนให้ตัวใหญ่ๆให้เบิ่งเพราะว่าถ้าเบิ่งตำราปูปูก็เขียนใส่สมุดกราฟิก
ชัดเจนเนาะพี่น้อง
<laughs> นะครับ บ่ได้ดอกมัน
เออสมัยเรียนหนังสือสมุดกราฟิก
ตาลายหมด
พี่น้อง
มันไล่ครับ
ล่ะอืม
ตาลาย
เฮ็ดแนวเฮ็ด
หนึ่งสามสี่ห้าแปดนี่ปูครบบนหนึ่งสามสี่ห้าแปดอ่าพี่น้องก็ลองเอาไปวิ่นเมืองก็ได้นะครับถ้าบ่มักที่ปูจับคู่ให้ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวสิคัดเน้นให้มื้อสองมื้อก่อน
ครับโค้งสุดท้าย
ค่ะ
สิเหลืออยู่คู่สองคู่นี่ล่ะ
อืม
ปูอย่าลืมจดถูกแล้วนะปูเดี๋ยวให้
อืม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวหนูสิเอาธูปมาให้ปู่
สบาเอาถูกมาให้
อืม <laughs> โอ้วันพระ
มีอยู่บ่ธูป
อาสิมาเด้อนั่นคือ
เออเอามาให้ปู่นะคันในรถมีก็เอามาให้ปู่เอาไว้ให้ปู่จุดให้วันพระ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องคะแนวทางนะคะ วิ่งบนหนึ่งกับสองนะคะ ปูเด่นไปที่หนึ่งนะคะเนาะ
ชุดล่างอืม
ก็มี หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะคะหาหนึ่งหาสองสองสี่ สองศูนย์สองแปดนะคะ แต่ว่าอยู่ในครบบนปูนี่บ่มีสองนะคะ
เอาไอ้ไข่
ค่ะ พี่น้องก็ สามารถไปจับเองได้นะคะ เพราะว่าในชุดนี้เนาะพี่น้องเนี่ย ในชุด มาครบบนของปูนี่มาแน่นอนสองตัวนะคะค่ะไปจับเอาพี่น้องไปจับวิ่นแล้วกับไปตัดออกพี่น้องมี เลขดับนะคะผู้พี่น้องตัดเก่งอยู่หรอกพี่น้องนะคะเนาะมีเลขดับก็ไปตัดเอานะคะ
ใส่บ่ได้
อาปูนี่ค่ะ ถูก
ว่าง
ไปปูไว้จุดบ้านพระ เอาพี่น้องจะมาเอาเลขถูกร่วมกันนะคะ ปูจุดงวดได้ออกงวดนั้นเด้อพี่น้องเด้องวด ออกเจ็ดศูนย์สามกระถือกนะพี่น้องเนาะ งวดนี้นะคะ ให้พอดีออกพรรษาใส่วันที่สิบให้ปูจุดถูกนะคะเขาจังมาเอาเลขถูกนะคะเนาะ เอาพี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ่งนะคะ แนวทางนะคะ ชุดบนอย่างเดียวของปู่ห้าเก้าสี่นะคะ งวดที่แล้วกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ
ชุดเต็มมันอันนี้มันจั่งซี้มันตัดออกมามันมันบ่เอาให้มันว่ามันว่ามันหลายมันเข้าคัดบ่ถูก
อืมเอา
อืมมันก็เข้าตัวนี้
ปู่ฝันบ่ค่ะปู่
บ่บ่บ่นั่นให้
บ่ฝันเลยบ่ค่ะ
อืม
ข้าจะไปสอบ
อือ ขนาดนี่ให้เก้าอยู่ยังบ่ได้อยู่เฮ็ดไปมันจับบ่ถูกงวด
อืม
เอาพี่น้องเอา
ก่อนก็ได้
เอา
พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
เลข เฮ็ดไว้
เป็นแนวทางนะคะ จังใดเฮาจังมานะคะ ติดตาม
คัดไปแล้วครบมันเหลือศูนย์สามหกเก้าหนึ่ง
ชุดตัดนะคะเนาะ อาจสิมาเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ
คัดไปงวดงวดใดนั่นน่ะ
หลังออกพรรษานี่แหละเนาะค่ะเนาะให้ปูจุดธูปแล้วนะคะ
นี่ซุมนี้ดับออกไปแล้วนี่นี่
เฮาก็จังมาเอาเป็น
นี่เลยดับ
เลข เลขธูป
ดับออกนี่เหลือเลขตัวนี้งวดใดยังบ่มีปัญญาเฮ็ดให้ได้
เลขธูปแล้วก็เลข
อืม นี่นี่
กอดข้อ
ตัดนะคะ
เหลือตัวนี้
กอดข้อกันมาเนี่ย
ตัวตัดของปูนะคะเนาะ
นี่นี่ ดับนี่ดับออกไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเจ็ดเหลือตัวนี้ศูนย์สามหกเก้ายังบ่มีปัญญาให้ถือเลขวงใดนั่น
อืม
นี่
แต่ว่ามันสลับตำแหน่งกันแหละปู
อืม
ให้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 ล่างเพิ่นไปขึ้นบนให้บนเพิ่นลงล่างเนาะงวดจริงเนาะ
มา มันบ่
บ่แม่นบ่มา มา แต่ว่า
มาพี่น้อง
เราเฮ็ดบ่เป็นให้บ่
บ่ถูกบ่ถูกตำแหน่ง
มันมันผิด
คือตำแหน่ง
ผิดตำแหน่ง
ตำแหน่ง
บัดบัดปัจจุบันเฮ็ดเอาเอาแต่เลขมักเจ้าของใส่บาดนี้บ่บ่บ่เอาตามสูตรเพราะลืมสูตรนำนะ
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่น
ปูว่าปูลืนสูตรนำพี่น้อง
ลืมสูตร
อืม
งวดเมื่อกี้มันก็เลยเป็น
ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน
ให้ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนว่าซั่นปูว่า
ส่งมาได้เฮ็ดได้เห็น
นอนลื่นสูตร
มาคือเข้าเมื่อได้มันมัน
ครับ
ตามที่
อืม
โอ
เฮ็ดไว้
้
บัดยามจับอันนั้น
เอาแต่งวดนี้นั่นเลขวิ่ง
เล็งเอาไปตัวเดียวตัวแดง
เลขวิ่งบนปูมั่นใจว่ามีหนึ่ง
งวดงวดนี้คือสิบ่ลื่นสูตรเนาะปู่
บ่บ่บ่เฮ็ดแล้วสูตรลืม
ไปตามสูตรแล้วเนาะปู่งวดนี้
บ่บ่เอาแล้วที <laughs>
บ่บ่ บ่ลืมสูตร
ปูว่าบ่
บ่ลื่นสูตร
บ่เลื่อนสูตรแล้วพี่น้องสิเอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ พิจารณาเบิ่งแนวทางของปู่
ครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับ
นะคะเนาะ จังมาเอาตัวตัดเนาะพี่น้องผู้ใดว่าร้ายนะคะก็
ครับย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่
ค่ะ ยังเป็นชุดเต็มอยู่เพราะว่าเพิ่งมาต่องวดนะคะเนาะลังเลขออกนะคะ
ครับ
จับบ่ได้
ปูกระสอบแล้วแล้วนะครับ
ได้อยู่ดอกอืม
ค่ะเอาค่ะสุดท้ายนี่ก็
มันอยู่หรอกปูเนาะ
ขอขอบคุณขอบคุณปูนะคะหาเก่าซีนะคะเนอกที่แบ่งปันแนวทาง ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ สาธุค่ะปู
สาธุครับ
สูตรหกเจ็ดเก้านี่ก็สูตร
อ่าครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางครับ
มัน สูตรมัน
ไป
ขอโทษทีที่สูตรงวดก้อนนั่นน่ะ
ชุดบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ
มันจนมันประกบกัน
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับพี่น้อง
ได้อันสูตรมาครบบนคือ
ฝากตอนเอฟ ซี ทางสองครับถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้
ไปโทษไปเฮ็ดงวดหลัง
ดี
พิจารณานะครับถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อครับ
แต่ว่ากี่สูตรว่ามันเขาลงเลย
เป็นเพียงแนวทางนะครับฝากตอนเอฟซีทางสองนะครับ
เอาเราลงสูตรมันขึ้นเลยค่ะ
สูตรใด
เอาสุดท้ายนี้ครับขอให้
สูตรมาครบบน
มีสองสูตรนี่เห็นบ่นี่
เอฟ ซีทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า
สูตรได้เขา
สองสูตรเนี่ยมันมาส้นกันอยู่
สวัสดีครับ